เหรียญที่ระลึกกล่องนี้1กล่องมี5เหรียญนะคะ เหรียญรัชกาลที่5ทั้งหมดเลย มาชมกันค่ะ เหรียญรัชกาลที่5เป็นเหรียญที่ระลึกออกมาเพื่อให้เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ที่ระลึกของรัชกาลที่9นะคะแต่ท่านทำ
เหรียญรัชกาลที่ 5 มากด้วยคุณค่าและราคาก็สูงทีเดียว
เป็นเหรียญของร .5 เหรียญ 3 กษัตริย์ ตามมาชมกันค่ะ เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆนะคะ จะนำชมให้ชมสามกษัตริย์สวยงามมาก สามกษัตริย์ก็คือมี3สีนะคะ อย่างที่เห็นไปแล้วเนี่ยนะคะ อยู่ในกล่องที่สวยงามมากๆ เป็นเหรียญที่ระลึกที่สำหรับทำขึ้นมาในการฉลองสิริราชสมบัติ ขึ้นของราชย์50 ปีนะคะ ไว้ให้เนื่องในโอกาสที่ระลึกว่าง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีการนำมาใช้จ่ายกันในตลาดนี่นะคะ ของ6พรรษา6พรรษา6รอบนะคะ อ่านได้ตามนี้ของ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ6รอบ นะคะ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนำมาให้เพื่อนๆได้ชม เท่าที่ทราบว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่หายากแล้ว เพราะว่าสวยงามเก็บอยู่ในกล่องแบบนี้ แต่นำมาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ให้ชมใกล้ๆเลยทีละเหรียญนะคะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญแรกนะคะ เดี๋ยวชมกันใกล้ๆนะคะ ไฟส่องหน่อยนะคะ นะคะ ส่งเครื่องทรงที่สวยงาม เครื่องทรงตามละ กษัตริยาทั้งหลายนะคะ เครื่องทรงสวยงาม แล้วก็มี3สีที่เขาเรียกว่า3กษัตริย์นะคะ ด้านหลังก็นี่เป็นครุฑนะคะ สวยงามทีเดียวค่ะ นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ชมเองแล้วกันนะคะ ไม่บรรยาย ถ่ายใกล้ๆให้ได้ชมกันนะคะ หนึ่งเหรียญผ่านไปนะคะ นี่เหรียญที่2ก็แตกต่างนะคะ เสื้อที่ใส่ก็แตกต่างนะคะ ให้เห็นความต่าง แต่ก็เป็นรัชกาลที่5เหมือนเดิมค่ะ ชุดนี้ทั้งเซตเป็นรัชกาลที่5หมดนะคะ แต่เป็นของในหลวงพระองค์ท่านรัชกาลที่9นะคะ เป็นที่ระลึกของในหลวงท่าน ด้านหลังเป็นพระนะคะ อย่างนี้นี่เองที่เขาถึงได้หากันและหายากทีเดียวนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึก 72 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เหรียญชุด 5 เหรียญด้วยกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ 3 นะคะ สวยงามมากๆนะคะ อันนี้หน้าเป็นสีทองเลยนะคะ แต่เขาเรียกว่าชุดนี้ว่าเป็นชุดสามกษัตริย์นะคะ สามกษัตริย์คือสีนะคะ สีเป็นสามกษัตริย์ ด้านหลังนี้ก็เป็นพระนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระองค์ไหนนะคะ เพื่อนๆคงน่าจะรู้จักดีนะคะ นำมาให้ชมค่ะ พินิจพิจารณากันเองแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆเลย ต้องเป็นบุคคลสำคัญค่ะ เหรียญที่ระลึกแบบนี้ต้องคัดสิ่งที่สำคัญมานะคะ โอเค อันนี้เหรียญที่ 4 เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ รัชกาลที่ 5 เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ชัดกว่านะคะ ไม่มีเงา เห็นชัดนะคะ นี่ยังใหม่เอี่ยมนะคะ ยังอยู่ในกล่องใหม่เอี่ยม อันนี้ก็ด้านหลังก็เป็นพระอีกเหมือนกันนะคะ พระสวยงามมากค่ะ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรียกว่าชื่อพระองค์ใดนะคะ มีใครพอทราบไหมคะ นำมาให้ชมกันค่ะ ของหายากหาชมยากนะคะ เราได้มาจากกองกระสาบโดยตรงเลยค่ะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะ เหรียญที่ 5 นะคะ อันนี้เครื่องทรงก็สวยงามมากค่ะ ดูที่คอเสื้อแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสร้อยพระสอหรือเปล่านะคะ สวยงามมาก แต่งองค์ทรงกษัตริย์นะคะ เป็นเหรียญทรงรูปวงรีนะคะ เห็นถนัดนะคะ เอามาให้ชมใกล้ๆเลย นี่ด้านหลังก็เป็นรูปนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆพอทราบไหมคะ อย่างนี้เรียกว่าอะไรรูปอะไรคะ พยายามหนีเงา มันสะท้อนเงานิดนึงโอเคชัดแล้วนะคะ นะคะเอามาให้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลย เหมือนว่าเป็นเหรียญของเพื่อนๆเองเลยนะคะ นี่กล่องสวยงามมากค่ะนะคะ ให้อ่านที่ฝากล่องก็จะเขียนรายละเอียดไว้ด้วยว่าเนื่องในโอกาสอะไรนะคะ ที่ระลึก พระชนมพรรษา6รอบนะคะ ของรัชกาลที่9ท่าน นะคะ โอเค ไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนใดๆนะคะ มีตัวหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรยืนยันแบบนี้นะคะ มาจากกองกษาปณ์โดยตรงค่ะ สวยงามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้คงหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าทำมาไม่มาก แล้วก็หมดแล้วหมดเลยก็น่าจะผ่านมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะคะ 72 พรรษาของพระองค์ท่านเนี่ย เดี๋ยวJeezzyYก็จะมีของแถมให้ชมอีกหนึ่งอย่างนะคะ เป็นเหรียญ นะคะ อันนี้เป็นเหรียญของพระปิตุลานะคะ 100 ปีนะคะ พระมหาชนกนะคะ พระมหาชนก และด้านหลังนี่ค่ะ สวยงามเป็นเหรียญทองแดงนะคะ พระมหาชนก นะคะ เอามาให้ได้รับชมกันค่ะ เป็นของขวัญให้เพื่อนๆที่กดติดตามJeezzyYและสนใจที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปยาวมาให้ชม เป็นยังไงคะ เห็นชัดถนัดชัดเจนดีนะคะ ถ้าเห็นไม่ชัดก็กดดูใหม่อีกรอบหนึ่งได้ค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ JeezzyYก็นำมาให้ชมเห็นว่าเพื่อนๆกดดูช็อตเยอะมาก เหรียญนี้เป็นเหรียญกล่องนี้เป็นเหรียญที่หายากทีเดียวค่ะJeezzyYก็จะนำเสนอมาให้ชม ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามนะคะ แล้วมาพบกับJeezzyYใหม่ในคลิปต่อไปคลิปหน้านะคะ วันนี้คงขอบคุณมากๆ ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นเพื่อนกันนะคะ จะได้ชมกันต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนนะคะ